อีกแง่หนึ่งของความงามที่เราควรจะเข้าใจก็คือว่า สิ่งที่งามนี่มันต้องตั้งอยู่บนฐานคือความสะอาด เคยมีความสกปรกแล้วมันงามไหม
ไม่งามค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นธรรมะในคำสอนทั้งหมดของพุทธศาสนานี่เพื่อความสะอาดของชีวิต
อืม
แล้วสะอาดทั้งภายนอกและภายในภายนอกก็คือเรื่องของร่างกายสะอาด
ค่ะ ค่ะ
เป็นอันดับแรก แล้วความสะอาดเนี่ยมันเป็นที่มาของความงาม เพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ตำหนิเรื่องความงาม แต่ให้เข้าใจว่า
อืม
ไอ้ความงามทางร่างกายนี่ มันไม่ยั่งยืน
อ
ค่ะ
มันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ
า
เราควรจะต้องเข้าใจ ถ้าจะให้ดีก็คือเพิ่ม
ค่ะ
ความงาม ด้วยคุณธรรม
นะคะ
มันจะได้งามไปตลอดชีวิต
ได้เห็นไหมคะ
งามไปถึงชาติหน้า
ใช่ค่ะ เราก็จะได้แบบว่าสวยทั้งรูปและจูบก็หอมด้วย
อืม
เพราะว่าหมายถึงว่าข้างในของเราอะนะคะมีกลิ่นหอมของศีลของคุณธรรมนะคะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ทำไม่ยากด้วย
อืม อืม
นะคะ อันนี้แหละค่ะวันนี้เราก็ได้ทำนะคะขอ
ได้ทำธรรมะนะคะ
ให้ลงมือทำเองตั้งใจหน่อยอ๋อนี่คืองาม มีสตินะงามภายนอก แล้วเราก็เพิ่มคุณธรรมงามจากข้างในไปด้วย
อืม
อันนี้แหละค่ะถึงจะบอกว่าเรามีความงามที่แท้จริงแล้วก็ไม่เป็นโทษด้วย
ใช่
ทำใดก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำนะคะ